สวัสดีครับวันนี้เรา Terbikeshop วันนี้เรามาอัปเดตก่อนจะสงกรานต์กันนะครับตระกูล R ทั้งหลายนะครับผม เต็มร้านเลย นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับรถมาใหม่เยอะเลยนะครับผมมาดูกันเลยเริ่ม
เริ่มจากคันสีแดงก่อนดีกว่าแปลกตาแปลกตากว่าใครเพื่อนเลย
กันไหนนั่น มันแปลกตรงไหนมันก็สีแดงเลย
เด่นสุดไง
อ๋อโอ้ที่เหลือมันว่ะ
สีเหลืองมันโทนทึบๆดำๆเทาๆ อันนี้เด่นสุดละ
ใช่ครับมาดูกันคันนี้ Honda CBR 650R นะครับปี 2019 สีแดงนะครับผมคันนี้ราคาเงินสดเท่าไหร่นะ
219 209,000 บาท
19,000 บาทใช่ไหมครับคันนี้ 219,000 บาทมาจัดกันไปเลยนะครับสีแดงแรงฤทธิ์ต้อนรับสงคราม
สงครามไปรบกับใครอ่ะ
ดูนะครับต่อมาก็เป็น CB650R นะครับผมจำดีๆนะฮะ CBR กับ CB650R อย่าจำผิดรุ่นนะ เป็นแล้วมันก็จะติดกันมายาวๆนะครับคันนี้แต่งเต็มมากเลยนะครับอยากดูคลิปนะครับที่ผมถ่ายแยกไว้แล้วมีแล้วนะครับก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมอยู่ใน TikTok กันแล้วนะครับมา ต่อมาก็คันนี้มาใหม่น้องใหม่ไฟแรงนะครับ Honda CBR 650R นะครับปี 2020 นะครับสีเทา Lambo สีเทาแบบโดนใจมากเลย นะครับมาใหม่เดี๋ยวหลังสงกรานต์เจอกันนะฮะคลิปเต็มแน่นอนต่อมาก็เป็น CB 650R จะพูด CBR CB 650R นะครับปี
จะหลงแล้วจะหลงแล้วสลับกัน
2 จะสลับกันละปี 2019 นะครับผมคันนี้แต่งเป็นแนว touring นะครับ ก็ แต่ละคันมีคลิปแยกไว้หมดแล้วถ้าสนใจก็ไปดูกันได้ YouTube นะครับผมต่อมาก็เป็น CBR 650R ปี 2000 เท่าไหร่เอ่ย19คันนี้ 19 นะครับผมรถเดิมๆขี่ยังไงก็หล่อนะครับ ใครบอกขี่เดิมไม่หล่อนะฮะสนใจคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ100,000 เฮ้ย 219,000 บาทนะครับคันนี้ลืมบอกราคา199โอ้โหนึกอยู่นาน
219,000 บาท นึกอยู่นาน
ราคาหมูกระทะ
119,000 บาท
ครับราคา199,000 บาทนะครับผมอากาศร้อนเริ่มเบอร์คันนี้ลืมบอกราคาเหมือนกันราคาเงินสดนะครับ229,000 บาทนะครับผม ปี 20 หล่อมาก ลืมไม่น้อยด้วยเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะฮะ คันนี้ก็ 219,000 บาทนะครับ CB 650R คันนี้นะครับปี 2019 ครับสีดำนะครับ แต่งมาแล้วนะครับผม
ล้อทองเด่นด้วย
ล้อทองด้วยนะล้อทองนะราคานะครับเงินสด199เช่นเดียวกันบาทติโท หมูกระทะเยอะจังเลยตัวนี้ คันนี้ครับ CBR 650R คันนี้เป็นปี 2018 นะ ราคาเงินสดนะครับ219เช่นเดียวกัน 219,000 บาทนะครับต่อมาคันสุดท้าย เพิ่มเติมรอๆแต่งแบบคลีนๆรีบๆง่ายๆนะครับ ปี 2019 ราคาเงินสดอยู่ที่ 199 เช่นเดียวกันนะครับผมถ้าใครสนใจตระกูล CBR คันไหนนะครับบอกมาได้เลยเดี๋ยวเราจะส่งนะครับตารางผ่อนตารางดาวของแต่ละคันให้ทุกๆท่านได้เรียกชมกันนะครับ นะฮะ ขอบอกว่าสวยสดงดงามมากเลยแต่ละคันหล่อสุดน่าจะเป็นคันเทาเนาะไอ้เปล่าเนาะ
เด่นสุดก็มีเทากับคันแดงนี่แหละ
คันนี้มาใหม่น้องใหม่ไฟแรงนะครับถ้าสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านได้เลยนะครับผมหรือสามารถโทรหรือ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถแต่ละคันได้เลยนะครับเพราะเรามีรายละเอียดเพิ่มเติมกันแล้วทุกคันนะครับสนใจบอกมาได้เลยคันไหน ชี้มาเลยเจ้าของ พร้อมเปย์นะฮะ เปย์เลยเหรอ พร้อมเปย์เลยเหรอ
เป็นอะไร
ไม่รู้ดินะถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับสงกรานต์นี้เดินทางกันปลอดภัยนะครับเส้นชัยไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านนะครับผมขอลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม